I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้นะครับพ่อค้าก็มารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ไหมใหม่นะครับ ผมก็คือเป็นสินค้าใหม่ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในมือพ่อค้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วก็พอดีไม่ได้ ไม่ได้มีเวลาเอามารีวิวสักทีนะครับ อืม ก็ได้เอามารีวิวกัน ซะก็เป็นเป็นสินค้าเก่าไปแล้วนะครับ ร้านอื่นเนี่ยที่เขาได้สินค้าตัวนี้ไปเนี่ยเขารีวิวไปแล้วจนเขาขายไปแล้วนะครับ แต่ของพ่อค้าเนี่ยยังไม่เคยรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่เคยได้ขายเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Bi-Led จาก Hexar นะครับผมตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูสินค้าข้างในกันดีกว่าครับผม ครับพ่อค้าก็แกะตัวพลาสติกใสหุ้มออกเรียบร้อยนะครับ เป็นของใหม่แกะแกะกล่องเลยนะครับ อ่า อึ๊บมือเดียวก็อาจจะเปิดยากนิดนึง มา แหมใจใจในใจพ่อค้าเนี่ยคิดว่าอยากจะอินเสิร์ตสวยๆตอนที่เปิดนะครับ แต่ <laughs> เปิดไม่ออกซะงั้นนะครับ มันก็ มันดูดไงครับผม พอเราเราดึงออกมาเนี่ยมันไม่มีอากาศด้านในมันก็ดูดกล่องไว้ นะครับอ่าโอเค นี่นะครับ แบรนด์ Hexar นะครับ อืม โอเค นี่เลย สวยงามแบบนี้เลยนะ ตัวโครงเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัว อ่าตัวเลนส์นะครับ เป็นเลนส์ blue อ่าในในชุดเนี่ยมีตัว ผ้าเช็ดทำความสะอาดเลนส์ไปให้ด้วยนะครับ โอ้ ถือว่ามาต่างจากตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นไม่เคยมีนะครับ นี่ มีน็อตล็อกหลังโคมนะครับ ผมตัวนี้ที่มีแป้นมาให้นะครับ ก็จะเป็น เอช เจ็ด นะครับผมกับ เอช สี่ อ่ะมีมาให้สองขั้วนะครับ มียางรองมาให้นะครับกันกระแทก ตัว driver นะครับผมงานค่อนข้างเล็กเลยนะครับผม ถือว่าเวลาที่เราไป เก็บในตัวรถเนี่ยจะเก็บติดตั้งได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัว driver มันมีขนาดที่เล็กมาก อ่ะ ทีนี้มาดูตัวงาน นี่ อ่า สวยงามเดี๋ยวพ่อค้าขอตั้งกล้องดีกว่าครับผม อ่ะโอเคพ่อค้าก็ตั้งกล้องไว้ใกล้ๆแล้วนะครับ อืม ตัวงานดูดีมากนะครับ นี่นะครับ เลนส์เป็นเลนส์ blue นะครับผมแล้วโอ้โหใสกิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแสงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่นะครับเป็นแบรนด์ Hexar นะครับผม อือหือ ตัวพัดลมนะครับผมถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับน่าจะระบายความร้อนได้ดีนะครับในเรื่อง ส่วนรายละเอียดองค์ประกอบตรงนี้พ่อค้ายังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้ test มากนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย solenoid นะครับสำหรับยกไฟสูง ตัวนี้เป็นปลั๊กสำหรับเข้ากับ driver นะครับ อ่าออกจาก driver มาเป็นสายนะครับในชุดเนี่ยเวลาเราจัดครบชุดเนี่ยพ่อค้าจะมีตัวปลั๊กไปให้นะครับสำหรับเข้ากับชุดสาย พอดีเลย นะครับ นี่ ตัวฝาครอบนะครับเป็นแบบสลักล็อกนะครับผมตัวนี้ใช้กับพวกวงแหวน อ่า เอส เอ็ม ดี ทั่วไปนะครับของไซส์ สามจุดสอง นิ้วอ่าเดี๋ยวพ่อค้ายกตัวอย่างวงแหวนมาให้มา โอเคนี่นะครับ วงแหวนนะครับก็จะเป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับผม จัดตัวเขี้ยวให้ตรงนะครับแล้วก็ สวมใส่เข้าไปได้เลย ออกแบบตัวล็อกมาค่อนข้างแน่นนะครับผมนี่ นะครับพอใส่ไปแล้วรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับหลังจากติดตั้งไปเรามองไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากพวกไบซีนอนนะครับคืออย่างที่พ่อค้าบอกครับคือ Projector นะครับพอเป็นอ่าเป็นพวกเลนส์ สามจุดสอง นิ้วขึ้นมาเนี่ยรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นประมาณเนี้ยทั้งหมดนะครับจะเป็นวงแหวนเหลี่ยมวงแหวนกลมวงแหวนครึ่งวงกลมอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ ใส่ได้เหมือนกันนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าซื้อครบชุดนะครับพ่อค้าจัดให้ครบชุดเนี่ย พ่อค้ามีวงแหวนนะครับมีฝาครอบตัวนี้แถมให้ครบเลยนะครับ เห็นไหมครับพอมันล็อกไปแล้วเนี่ยมันก็จะแกะค่อนข้างยากนะครับ แน่นครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราใส่ไปในโคมแล้วจะหลุด งานสวยนะครับ อ่าโอเคเรื่องสวยเนี่ยคงไม่ใช่หลักสำคัญอะไรนะครับแต่ว่ามันสำคัญตรงนี้ครับผมแสง เหมือนเดิมนะครับเวลาพ่อค้าเอา Projector มารีวิวสินค้าเนี่ยพ่อค้าก็จะเทียบกับตัว นี้นะครับตัวนี้เป็นอ่าเลนส์ Projector ของ Isuzu D-Max Highlander นะครับผมสภาพเลนส์มันก็ ประมาณนึงนะครับแต่ถือว่ายังใสอยู่นะครับ อ่ามีฝุ่นบ้างนะครับแต่ก็ถือว่า ตามอายุรถนะครับอันนี้คือเวลาลูกค้ามาเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเอากลับนะครับทิ้งไว้เลยพ่อค้าก็เอามาไว้รีวิวแบบนี้นะครับ อ่าชุด connector นะครับผมเป็นปลั๊กแบบเกลียวนะครับเวลาเราเชื่อมต่อเข้ากับ driver นะครับทำให้ ล็อกสนิทแน่นกันน้ำได้ดีนะครับแต่ตรงนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่าไป ยัดเข้าโดยที่มันไม่ตรงขั้วนะครับสังเกตดูนะครับมันจะมี ร่องตรงนี้เห็นไหมครับ กับตัวนี้จะเป็น mark อยู่ตามจุดของมันนะครับเราต้องใส่ให้ตรง ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ถ้าเราไปฝืนเข้าอาจจะทำให้ตัวพิน ปลั๊กด้านในเนี่ยหักได้นะครับผม ถ้าหักปุ๊บจะเป็นยังไงใช้งานไม่ได้แน่นอน อืม นี่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวเกลียวตัวนี้นะครับ มาให้เราขันล็อก นี่ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อปลั๊กเข้ากับ connector นะครับ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูแสงกันครับผม อ่ะโอเคครับผมพ่อค้าต่อสายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ขนาดเลนส์เนี่ยมันจะต่างกันนะครับผม ตัว Hexa เนี่ยตัวนี้ขนาดเลนส์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ส่วนตัว Projector โรงงานของ Isuzu D-Max Highlander นะครับ เลนส์จะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว อ่ะโอเค ระยะตรงนี้นะครับ ประมาณ เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันทำค่าลักได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นแสงของ Isuzu D-Max Highlander นะครับ สังเกตดูครับผม ก็มี Cutoff ค่อนข้างดีนะครับผม แต่มีแสงนะครับละอองแสงฟุ้งบริเวณนี้ เรามาดูนะครับ ค่าลักตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพัน ลัก อ่า สองพันหนึ่ง นะครับอ่าอยู่ที่เลื่อนเลื่อนหานะครับ สูงสุดที่ได้เมื่อกี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ลักนะครับผม อ่า อ่าพ่อค้าตีให้สูงสุดที่วัดได้เลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ลักนะครับ อ่าทีนี้ปิด อ่ะลองมาดูครับ อันนี้แสงของ Hexa นะครับผม ดูนะครับ ไม่มีละอองแสงเลยนะครับ Cutoff นี่ตัดคมกริบนะครับผม นะครับ อ่าขึ้นเป็น Blue Effect นะครับ Cutoff ขึ้น Blue Effect ชัดเจนนะครับ ลองมาดูค่าลักที่ทำได้นะครับผม อ่าพันเก้า สองพัน นะพันเก้า ค่าลักไม่สูงนะครับผม ค่าลักไม่สูงเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับพ่อค้าขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับค่าลักตรงนี้ที่วัดนะครับ สรุปตัวเครื่องวัดค่าลักของพ่อค้านะครับ มีปัญหาด้วยนะครับ แล้วก็ระยะการวัดนะครับของของที่ร้านนะครับ ไม่ใช่ของที่ร้านคือระยะการวัดตรงนั้นนะปกติแล้ว การวัดค่าลักนะครับ เราจะต้องทำที่ระยะอย่างน้อยนะครับคือสองเมตรนะครับ แต่ว่าในห้องนั้นนะครับพ่อค้าลองดึงตลับเมตรแล้วมันอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถทำการวัดค่าลักที่ถูกต้องได้นะครับ แล้วก็บวกกับไฟสตูดิโอนะครับที่มันสว่างเกินไปนะครับ มันสว่างมากทำให้ค่าลักของ Projector Isuzu D-Max เนี่ยทำค่าลักได้สูงนะครับถึง สองพันหนึ่งร้อย ลักนะครับเวลาที่เรายกตัววัดค่าลักขึ้นไปสูงนะครับมันเข้าไปใกล้ไฟสตูดิโอเพราะฉะนั้นค่าลักที่วัดได้ตรงนั้นเชื่อถือไม่ได้เลยนะครับจากในคลิปนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำการวัดใหม่นะครับระยะวัดเนี่ยอยู่ที่อย่างน้อยๆนะครับต่ำที่สุดคือสองเมตรนะครับเพราะว่าระยะตรงนั้นแสงมันจะค่อนข้างกองหรือว่ากระจายสำหรับตัวเลนส์เนี่ย มันทำได้ไม่ไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นวัดออกมาเนี่ยมันเลยทำให้ ค่าลักเนี่ยออกมาได้เท่าๆกันเลยนะครับทั้งสองตัวนะครับทั้งๆที่เราเห็นแสงอยู่ว่ามันสว่างชัดเจนสสว่างกว่ากันค่อนข้างมากนะครับตรงนี้พ่อค้าต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยแสงมันต่างกันแบบเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่า ค่าลักทำไมถึงไม่ต่างกัน นะครับพ่อค้าถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเราเชื่อตัวเลขมากไปมันก็ไม่ดี นะครับแต่พ่อค้าก็วัดค่าลักให้ดูแล้วนะครับน้อยก็ว่าน้อยไปตามนั้นนะครับแต่ ลองมาดูนะครับอันนี้พ่อค้าจะเปิดของ Isuzu D-Max Highlander นะครับผม เปิด Hexa ขึ้นมา ดูครับผมคือแสงกบมิดเลยนะครับและตัวนี้นะครับมันสามารถทำสูงต่ำได้ในตัวนะครับ Projector เป็นระบบ bi-beam นะครับสูงต่ำสูงต่ำ อ่าค่าลักไม่ต่างนะครับแต่แสงดูดูครับผม นี่กบเลยนะครับปิด เปิดมากบเลยนะครับผม อ่าโอเคอันนี้คือค่าลักนะครับ test กันที่ระยะใกล้แค่นี้ค่าลักไม่ต่างกันเลยนะครับสูงสุดได้ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลักเหมือนกัน นะครับกับ Isuzu D-Max Highlander ทีนี้เราลองไปดูแสงจริงบนถนนกันดีกว่าครับผมไม่ต้องพูดกันเรื่องตัวเลขละอ่ะโอเคครับผมที่เก่าเวลาเดิมนะครับระยะเท่าเดิมนะครับคราวนี้ ไม่ต้องระยะใกล้แล้วดูระยะไกลกันเลยนะครับ อันนี้พ่อค้าบอกก่อนนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเชื่อตัวเลขหรือว่าจะเชื่อแสงที่ได้เห็นนะครับลองมาดูครับผมเมื่อกี้พ่อค้าลองแสงไปแล้ว พ่อค้า ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันต่างกันเยอะนะครับอ่ะอันนี้คือแสง เดิมๆโรงงานของ Isuzu High อ่า D-Max Highlander บางคนขับ Highlander อยู่อาจจะบอกเอ้ยของเขาสว่างกว่านี้อันนั้นสองข้างนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือข้างเดียว Hexa ก็เหมือนกันนะครับข้างเดียวเราเปรียบเทียบกันดวงต่อดวงนะครับผมอ่าเพราะว่าถ้ายกมาสองดวงเนี่ยโอ้โหมันต้องลากสายเยอะแยะไปหมดเลย อ่ะพ่อค้าเปิดตัวนี้ค้างไว้แบบนี้เลยนะครับของ Isuzu D-Max Highlander นะครับ ทีนี้เปิด Hexa สังเกตดูดีๆนะครับ Cutoff ท้องแสงลึกพอไหมนะครับระยะห่างตรงนี้ นี่แค่นี้เองครับผมเห็นไหมครับ แสงก็ลงพื้นแบบเข้มชัดเจนแล้วแล้วดูนะครับผมสังเกตแสงให้ดีนะครับ แสงออกเป็นสองลำนะครับถ้าเคยเห็นปกติ Projector ของพ่อค้าเนี่ยตัวทั่วๆไปเนี่ยพวกไบซีนอนแสงมันจะออกแค่ลำเดียวนะครับอันนี้คือออกสองลำนะครับจุดที่แสงออกเห็นไหมครับ นี่นะครับคือแสงพุ่งไปเป็นลำตัวนี้คือสองลำนะครับให้แสงที่กว้างเข้มมากๆนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับแล้วไฟสูงเนี่ยเรามองในห้องเมื่อกี้เนี่ยระยะใกล้เนี่ยเหมือนมันยกนิดเดียว นะครับแต่ลองดูครับผมไฟสูงเห็นไหมครับ ถึงนู่นนะครับผมยอดเสาไฟเลย นี่ แล้วแค่ดูครับผมขนาดตรงนั้นเนี่ยมีไฟจากอ่าไฟทางนะครับส่องมาที่กำแพงเนี่ย เราเห็น Cutoff ของตัว Hexa เนี่ยชัดเจนเลย ดูนะครับ อันนี้ของ Isuzu D-Max Highlander นะครับ ถามว่าแสงไปถึงไหมถึงนะครับ ถ้ามองด้วยตาเห็นเหลืองๆอยู่ นะครับ แต่ Hexa ครับผม เข้มชัดเจน Cutoff นี่ตัดเป็นลำยาวไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีเรื่องอัตราการแยงตาแน่นอนนะครับ ลองมาดูนะครับผม มองสวนไปจากด้านหน้าเลยนะครับ อ่ะความรู้สึกครับตัวไหนแยงตากว่ากัน นะ ความรู้สึกตัวไหนแยงตากว่ากันครับผมสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เราเห็นละอองแสงแล้วนะครับ ผมในระยะเดียวกันเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมบางคนใส่ Projector กลัวมันจะไปแยงตามันไม่แยงตาครับผมเรื่องสว่างกับเรื่องอัตราการแยงตามันคนละเรื่องกันนะครับ อืม อ่านี่นะครับ Isuzu D-Max Highlander อ่ะเดี๋ยวจะว่าพ่อค้าโกงนะครับ ใช้แสงสองอัน อ่ะพ่อค้าขอปิดของตัว D-Max ก่อน อุ้ย ขอปิดของตัว D-Max ก่อนนะครับ เปิด Hexa มาตัวเดียว นะครับ แสงก็แบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้ต่างกันนะครับผม ต่อให้เราเปิดของ Isuzu D-Max มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าแสงตัวนี้เข้มมากๆครับผม อ่า เป็นไงครับ ถูกใจไม่ถูกใจอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับผมพ่อค้าก็ ไม่สามารถตัดสินใจแทนใครได้นะครับผมแต่คือโดยส่วนตัวพ่อค้าพ่อค้าถูกใจมากนะครับผมดูไปที่กำแพงนะครับผม blue effect ตัดไปตลอดเส้นเลย นะครับ ขึ้นชัดเจนมากนะครับ แสงเข้มเข้มคมคมๆนะครับ อ่ะเท่านี้นะครับสำหรับ Hexa วันนี้นะครับผมจริง ๆ มันอย่างที่พ่อค้าบอกมันเป็นสินค้าใหม่เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้มารีวิวนะครับผมก็ยังไม่ถือว่าเก่านะครับ ยังไม่มี ตัวไหนที่ใหม่กว่านี้มั้งนะครับพ่อค้าไม่แน่ใจนะครับสำหรับแบรนด์อื่นๆร้านอื่นๆเนี่ยอาจจะมีตัวใหม่ๆออกมากว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ร้านพ่อค้านะครับผมในแบรนด์ที่พ่อค้าเล่นนะครับผมพ่อค้าเนี่ยจะ สุงสิงอยู่กับสินค้าแค่ไม่กี่แบรนด์นะครับมันแล้วแต่ร้านนะครับบางร้านเนี่ยเขาก็จะไปเล่นอีกแบรนด์หนึ่งบางอ่าของเราเนี่ยก็จะเล่นอยู่อยู่ แบรนด์หนึ่งประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่แบรนด์เดียวเราคือเราเล่นอยู่หลายแบรนด์แหละแต่ว่าไอ้หลายแบรนด์เรากับหลายแบรนด์เขาเนี่ยมันคนละแบรนด์นะครับ บางทีนะครับอย่าง Hella นะครับผม Hella เหมือนกันนะครับอ่าลูกค้าถามนะร้านนั้นนะเขา Hella เออทำไมราคาเท่านี้ทำไมของพ่อค้า Hella แพงกว่าเขาต้องเกือบพันนะครับแพงกว่าเขาเก้าร้อย Hella เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวแบรนด์นะครับต้องดูแบรนด์สินค้าด้วยนะครับผมถ้าเป็น เอ็น เอช เค Hella นะครับผมแพงหูฉี่เลยนะเพราะฉะนั้นว่าต้องดูด้วยว่า Hella มันเป็นแบรนด์ไหนนะครับ Hella เนี่ยเป็นชื่อรุ่นนะครับผมไม่ใช่ยี่ห้อนะครับ เราต้องดูยี่ห้อก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ถูกๆนะครับจะเป็นงาน โอ อี เอ็ม นะครับงานสร้าง นะครับพวกนั้นคือค่อนข้างจะค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับผมของพ่อค้าก็มีนะครับตัวที่เป็นพวก โอ อี เอ็ม นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต่างกันนะครับ แล้วก็ต้องดูเวอร์ชั่นด้วยนะครับ แล้วก็บางทีตัวเลขเนี่ย อย่างบางคนเนี่ย Hella Gen ห้านะครับ ขึ้น Gen กับขึ้นเวอร์ชันเนี่ยมันคนละตัวกันนะครับ อ่าให้เราดู Hella V นะเป็นหลักจะดีกว่า อันนี้ราคาแนะนำคร่าวๆเท่านี้นะครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector ครับหลังสวนเสือศรีราชานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากไว้เท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ